เดี๋ยว2 บาท
เดี๋ยวสิเอากลับ
งาม
ต้องอุ้มเดี๋ยวถ่ายรูปให้ เอาไปอุ้มไม่พี่อย่าอุ้มเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้
บัว เธอนั่นแหละ
เอาไปเอาอย่างนี้ ใส่คืองามค่ะ
มีแต่แบบคนหนาสดประกาศ
พากันเดินเข้าตลาดเมื่อกี้นี่ยัง
เจ้าอย่างใส่เนี่ย
ทุกคนเห็นกันยังฮะ
ปีนี้ถือว่าอากาศ
เราทาแป้งปลูกตัวมันจะงาม
อากาศมันดีนะอากาศดีเหมาะกับผักห่อมากเลยเนาะปีนี้เนาะ
โอ้พริกไม่แย่ไข่ถ้าเน็ตดกหน่วยดกเย็บฝนกับบ่รับโทรศัพท์เพิ่นยายได้บอกพริกดิบไหมเย็บเตี้ยมีบ่
โอ้ดก
แต่ว่าเพิ่นเอา
แบบนั้นนะแม่หน่วยแบบออกขาวๆยังสั่นไหม
มีบ่ยายมันสีฟ้าแต่ว่าหน่วยขาวมันบ่
แม่รู้จัก10หัวก่อนก็ได้ป่ะเนี่ย
พอบ่พอบ่10หัว
พอบ่
บ่มันทองพอ10บ่ซั่นเด้